ฟันเหยินขนาดนี้ ถ้าไม่ถอนจะรอดไหม เคสนี้นะคะ จากประวัติเนี่ยก็คือน้องเคยไปเจอคุณหมอท่านอื่นมาแล้วนะคะ แต่ว่าถูกส่งต่อมาให้หมอเนี่ยรับจบเคสนี้นะคะ ในใจเนี่ยก็คิดไปแล้วว่าโอ้โห เคสนี้ต้องแบบ โอ้โห เคสนี้ต้องต้องไม่ง่ายแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าถูกส่งต่อมาให้รับจบนะคะ น้องเป็นน้องผู้หญิงนะคะ อายุ สิบหก ปีนะคะ ใส่ชุดมปลายมาเลย ตอนพูดคุยกันเนี่ยน้องเป็นคนน่ารักมากๆเลย แต่ว่าหมอสังเกตว่าน้องเนี่ยเขาไม่มั่นใจตอนเขายิ้มเลยค่ะ พอหมอถามเนี่ยน้องก็บอกว่าใช่ เพราะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีฟันซ้อนเกแล้วก็มีฟันยื่นมากนะคะ ตอนนั้นเนี่ยใจหมอก็คิดว่ามาเลยค่ะ น้องเนี่ยกำลังจะเป็นสาวแล้ว หมอเนี่ยจะทำให้น้องสวยปิ๊งให้ได้เลยค่ะ ก่อนที่น้องจะเข้ามหาวิทยาลัยเลยค่ะ จากการตรวจนะคะ พบว่าน้องมีฟันซ้อนเกค่อนข้างมากค่ะ มีฟันสบลึก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ จนมองไม่เห็นฟันหน้าล่างเลย และฟันหน้าล่างเนี่ยก็สบกับเหงือกด้านในของฟันหน้าบนด้วยค่ะ ฟันบนเนี่ยยื่นมากนะคะ ขากรรไกรล่างน้องถอยไปข้างหลังมาก จนคางน้องเนี่ยยุบลง หรือที่คนพูดกันว่าคางสั้นนะคะทำให้เกิดร่องใต้ริมฝีปากล่างขึ้นมาค่ะ ขณะที่น้องปิดปากเนี่ยริมฝีปากล่างของน้องแบะออกนะคะ
Okay.
และต้องพยายามเกร็งกล้ามเนื้อจนเห็นเป็นก้อนๆที่คางเลย เพราะว่าริมฝีปากล่างของน้องเนี่ยโดนฟันหน้าบนดันออกมา น้องมีขากรรไกรบนแคบนะคะ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าทำให้รอยยิ้มของน้องเนี่ยดูแคบเลยนะคะ เมื่อเทียบกับขนาดช่องปากเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าช่องระหว่างฟันกับกระพุ้งแก้มของน้องเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ น้องยิ้มเห็นเหงือกเยอะค่ะ เพราะว่าขากรรไกรบนด้านหน้าที่ยื่นออกมาเนี่ยไปดันริมฝีปากบนให้มันขยับขึ้นไปค่ะ และน้องเนี่ยได้ถอนฟันซี่หนึ่งห้าไปแล้วนะคะ น้องเขาถามหมอว่าหนูต้องถอนฟันไหมคะ หมอบอกว่าหมอเนี่ยจะไม่ถอนฟันเลยค่ะสักซี่เดียว เพราะว่าการที่ฟันของน้องยื่นแล้วฟันซ้อนเกเนี่ยนะคะ หมอมีวิธีของหมอในการแก้ไขให้โดยที่ไม่ต้องถอนฟันเลยค่ะ ตอนน้องเขาดีใจน้องเขาน่ารักมากเลยนะคะ แล้วหมอเนี่ยก็ใจชื้นไปด้วยค่ะ ที่รักษาให้เขาได้โดยที่เขาไม่ต้องถอนฟันค่ะ เคสนี้นะคะ หมอจะขยายขากรรไกรบนเนี่ยออกทางด้านข้าง มีการกรอแต่งฟันร่วมด้วยค่ะ แล้วก็ดึงฟันหน้าบนเข้า ขยับฟันบนถอยหลังเล็กน้อยนะคะ หรือเรียกว่าการทำ distalization นะคะ เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ในการดึงฟันหน้าเข้า ทดแทนการถอนฟันนะคะ มีการเกี่ยวยางค่ะ เพื่อดึงขากรรไกรล่างออกมาข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วจบด้วยการฝังรากฟันเทียมทดแทนฟันที่น้องถอนไปค่ะ เคสนี้นะคะ เราใช้เวลาในการจัดฟันร่วมกับการฝังรากฟันเทียมเนี่ยทั้งหมด สอง ปี สอง เดือนก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟันน้องเรียงดีมีฟันครบ ฟันไม่สบลึกแล้วค่ะ ตอนกัดฟันก็คือเห็นฟันล่างเยอะแล้ว ฟันบนก็ไม่ยื่น ร่องใต้ริมฝีปากของน้องก็ไม่มีแล้วนะคะ น้องไม่ต้องเกรงริมฝีปากตอนปิดปากแล้วด้วย ริมฝีปากล่างไม่แบะออกนะคะ ขากรรไกรบนขยายออก ช่องระหว่างฟันแล้วก็กระพุ้งแก้มเนี่ยลดลง รอยยิ้มเนี่ยเต็มขึ้นเลยค่ะ น้องยิ้มไม่เห็นเหงือกแล้วนะคะ หน้าสวยเลย โปรไฟล์ใบหน้าด้านข้างดี ยิ้มสวยมากที่สุด รอยยิ้มเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ หมออยากฝากเอาไว้นะคะ ว่าถ้าใครมีฟันคล้ายๆกับแบบนี้ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าฟันคุณแย่ เพราะอาจจะมีทางแก้ได้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ หมอขอฝากให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ